บ้านใครที่ประตูตรงกับบันไดต้องหยุดฟังคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมหมอฮิมนะครับตำหนักหมอปุญสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะแนวทางในทางที่ถูกต้องและถูกฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านนะครับ บันไดนะครับ ใครขึ้นเดินขึ้นบันไดไปนะครับ แล้วมีประตูที่มันตรงกับบันไดนะครับ ฟังคลิปนี้นะครับ แล้วก็บูชาน้ำเต้าดูดไปนะครับ อย่างนี้ครับน้ำเต้านี้เป็นทั้งน้ำเต้าดูดซับทั้งน้ำเต้า อมสิ่งไม่ดีนะดูดสิ่งที่ไม่ดี มีอยู่2ประเด็นครับสิ่งดีกับสิ่งไม่ดีนะครับ การใส่คาถาและการเขียนยันเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าประเด็นที่บ้านของคุณนะครับ บันไดตรงกับประตูนะครับ หมอปุณก็จะเขียนยันนะครับ ที่ดูดสิ่งชั่วร้ายเข้าไปอยู่ในนี้ให้ท่านนะครับ เป็นวิธีแก้อย่างหนึ่งก่อนที่มันจะสายไปนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นทางผ่านของวิญญาณนะครับ เรียกได้ว่าคนก็จะ สิ่งที่ไม่ดีเดินตามเรามาเนี่ย เวลาที่เราออกไปงานสีดำเวลาที่เราออกไปข้างนอกลมเพลมพัดมาก็แล้วแต่นะครับ จะมาพร้อมกับเขาเรียกเป็นสิ่งที่ติดตามสิ่งดีก็ว่าไปนะครับ หรือเวลาที่เราไปที่ไหนที่เราไม่เคยไปมีสิ่งที่มีผีตายโหงหรือมีอะไรที่มันติดตามเรามานะครับ กันไม่ดีกว่าแก้นะครับ แต่นะครับส่วนหน้าบ้านที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับ หรือเขาเรียกเหมือนเราเอาไปตั้งเพื่อดูดซับก็จะเป็นคาถายันที่เสียบเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ จะเป็นแผ่นทองนะครับ แผ่นทองคล้ายๆแผ่นที่เราเขียนที่เราไปทำบุญฝังโลกนิมิตนะครับ เป็นสีเงินสีทองนะครับ ก็จะใส่เข้าไปนะครับ เป็นอักขระเป็นคาถานะครับ จากครูบาอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินยังนับอยู่นะครับ ให้แอดมินนับ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ น้ำเต้า
19ค่ะ 19
เหลืออยู่19อันนะครับ ก็จะมีอันแบบนี้นะครับ มีการเขียนยัน อันนี้เขียนยันจากพี่พราหมณ์นะครับ พี่พราหมณ์จิก พี่พราหมณ์คณะพราหมณ์สังทองนะครับ เขียนให้นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ request มานะครับ บูชานะครับ น้ำเต้าใบนี้นะครับ ก็คือ999 บาท วันนี้นะครับ ผมได้ขออนุญาตหมอปุณนะครับ ให้แถม ถุง หมอปุณไปนะครับ ใส่เหรียญใส่ของใส่เครื่องประดับนะครับ ของท่านได้นะครับ วันนี้แถมไปฟรีเซตนี้เลยนะครับ รวมส่งอยู่ในนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็คือโอนมา 999 บาทนะครับ วิธีแก้นะครับ บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปติดนะครับ เอากาวนะครับกาว2หน้ากาว 3M นะครับ ติดแล้วก็ติดไว้ที่หน้าบ้านเราติดปึ้งอย่างนี้นะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าบันไดตรงกับประตูหรือเปล่า หรือท่านอยากจะเอาไปติดที่ประตูหน้าบ้านนะครับ ถ้าติดที่ประตูหน้าบ้านเนี่ยเขาเรียกมัน2อันก็จะดี2อันแบบนี้นะครับ จะดีดูดเงินดูดทรัพย์เข้าบ้านนะครับนะวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้ครับ สวัสดีครับ